สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเจลีกล่าสุดเกมที่ 21 ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเสมอกับคาชิมะแอนเลอร์ 0-0 นาโกย่าแกมปัสแพ้ให้กับชิมิสุเอสเพา 0-2 ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเสมอกับโชนันเบมาเล่ 1-1 อวิสปาฟุกุโอกะก็เฉือนเอาชนะเกียวโตซังก้า 1-0 เซเรโซโซก้าเสมอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 2-2 ซางานโทสึแพ้ให้กับคาชิวะเรโซ 0-1 แล้วก็อุระวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านเอาชนะ FC โตเกียวไป 3-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 ก็เป็นทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เก็บไป 44 คะแนน อันดับ 2 คาชิมะเลอร์ 39 อันดับ 3 คาวาซากิฟรอนทาเล่ของเจ้าเจครับเก็บไป 37 คะแนน ในขณะที่เซเรโซซาก้าของเจ้าชาวัตครับอยู่อันดับที่ 6 มี 32 คอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าเช็คนะฮะอยู่อันดับที่ 14 มี 24 คะแนน แล้วก็ 3 อันดับสุดท้ายกับอันดับ 16 วิเซอร์โกเบมี 20 อันดับ 17 ชิมิสุ 20 แล้วก็อันดับสุดท้ายจูบิโลอิวาตะมี 19 คะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 22 วันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคมก็จะมีคาชิมะแอนเลอร์เจอกับวิเซลโกเบ ชิมิสุพบอุระวะ กัมบะเจอกับเซเรโซ คาชิวะพบกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร นาโกย่าแกมปัสเจอกับคาวาซากิฟรอนทาเล่ ซางานเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส แล้วก็โชนันจะพบกับอวิสปาฟุกุโอกะ ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคมมี FC โตเกียวเจอกับจูบิโลอิวาตะ แล้วก็เกียวโตซังกาพบซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา